ค่ำคืนนี้พระจันทร์ก็ ขึ้นแล้วนะครับผม ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะครับผม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม และวันนี้ผมก็ได้ กลับมาอยู่ที่สวนเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็กลับมากับน้องไมโลเช่นเคยนะครับผม ก็ มาอยู่สวนทำงานนะครับผม นี่ครับน้องไมโลก็ ช่วงวันหยุดก็ได้อาบน้ำให้แล้วนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้น้องกำลังซนพอดีเลยครับผม วิ่งไปวิ่งมาก็เปื้อนหมดแล้วครับผม ก็เดี๋ยวยังไงก็มาให้กำลังใจนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผม
ไมโลไมโล ไมโล นี่ครับผมแถวๆกระท่อมก็จะเป็นหญ้านะครับผม แล้วก็มีมันจะมีหญ้าชนิดหนึ่งที่มันเกาะ ขนน้องนะครับผม เรียกว่าหญ้าอะไรไม่รู้นะครับผม นี่ครับผม น้องไมลอนก็จะกัดอะไรเล่นไปเลยเป็นเปื่อยครับผมเพื่อทุกคน ไฮ เนี่ยเพื่อนทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา ข้าวให้ไมโลกินนะผมก็ผมจะ ต้ม ปลากระป๋องนะครับผม แล้วก็เอามาคลุกกับข้าวให้น้องไมโลกินนะครับผม เออคอยก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆใจเย็นใจเย็นถ้าไม่งั้นไม่ให้กินนะโอ้โอเคดีมากดีมาก โอเคนั่งดีนะเดี๋ยวให้กินมามามานั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ไม่ให้กินนะ นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี เออคอยก่อนนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆ โอเค นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนโอเค รอแป๊บรอแป๊บ มามามา เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ค่อยๆกินค่อยๆกิน ไมโล ค่อยๆกิน เนี่ยเพื่อนทุกคน ก็ ให้เจ้าไมโลกินข้าวเสร็จแล้วนะผม แต่ว่าน้ำนี้น่าจะยังไม่หิวนะเพราะว่าให้กินแล้วไม่กินนะครับผม ไมโล ไมโล ชอบนอนกับพื้นนะครับทุกคน ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเจ้าไมโลไปเดินป่านะครับผม เพื่อที่จะคลายเครียดนะครับผมเพราะว่ามารอผมทั้งวันแบบนี้ก็จะเครียดหน่อยนะครับผม ไมโล ไมโล
เอามากินน้ำก่อนไมโล เนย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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน นั่ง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  นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน
ก็ผมก็พาไมโลไปเดินป่า ใกล้ๆแถวนี้นะครับผม ก็เดินไม่ค่อยไกลนะครับผม เดินเสร็จแล้วก็ให้กินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมก็จะกลับไปทำงานต่อนะครับ
เรามาเนี่ย ทุกคนนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มจะ เย็นแล้วนะครับผม ก็สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้ว เดี๋ยวผมจะตีถั่วที่ได้จากการเก็บวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ
นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ตีถั่วของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูเม็ดนะครับผม นี่ครับเม็ดถั่ว เฮ้ยไม่รอไม่รอเฮ้ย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  อือหือ เล่นแล้วเล่นใหญ่เลย นี่ครับก็จะเป็นเม็ดถั่ว แดงอสุกินะครับผม ก็จะมีแมงจอกบ้างแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวขักนะ ไมโล เฮ้ยเฮ้ย ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนทุกคน ก็พระอาทิตย์ตกดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ นี่ครับทุกคนนี่ก็จะเป็น หัวของเผือกนะครับผม ที่ผมไปขุดมาเมื่อกี้นะครับผมในไร่นะครับผม นี่ครับผม ก็จะมีหลายหัวเลยนะผม หัวใหญ่ก็จะมีสองหัวครับผม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหัวเล็กนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะมาทำแกงกินนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปล้างแล้วก็มาหาเป็น ชิ้นๆก่อนนะครับเพื่อทุกคน แล้วเรามาทำแกงใส่หมูกันนะครับ อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่เผือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนทุกคน เดี๋ยวก็เราก็ต้มไว้จนเดือด แล้วก็รอให้ หัวเผือกสุกเลยนะครับผม ทุกคนนะผม ตอนนี้แกง ก็สุกแล้วนะผม เผือกอะไรก็สุกนิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ใส่หอมนะครับผม ก็เป็นจะเป็นดอกของผักอีหลึงนะครับผม แต่ว่ายังหอมอยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นใบนี่แห้งไปแล้วนะครับผม นี่ครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับทุกคนครับ มากินข้าวกันนะครับผม ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ กินข้าวดึกหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิม แกงเผือกของเราดูนะครับผม สำหรับเผือกก็เวลาเราแกง มันจะ ร้อนมากเลยนะครับผมเราเราค่อยๆกินนะครับผม อืม อร่อยครับเพื่อน ส่วนไมโลก็นอนแล้วนะผม เดี๋ยวค่อย ปลุก ขึ้นมากินนะครับผม นี่ครับทุกคน ให้ไมโลกินข้าวนะผม ได้ค่ำคืนนี้นะครับผม ผมก็ต้อง ขอตัวนอนพักผ่อนนะครับผม ไมโลก็เพิ่งตื่นนะครับผม นอนไปก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับผม ก็ยังไงค่ำคืนนี้ก็ ดึกมากนะครับผม เดี๋ยวยังไง ก็ต้องขอราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนก่อนนะครับผม ยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ คืนนี้ก็ต้องขอกุดไนท์นะครับ ค่ำคืนนี้พระจันทร์ก็ ขึ้นแล้วนะครับผม ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะมืดนะเพื่อนทุกคน สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับผมหกโมงกว่าแล้วครับผม บรรยากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยครับตอนนี้นะครับผม หนาวมากเลยเลยครับ ก็ด้านล่างโน่นนะครับมีเสียชะนี ส่งเสียง ร้องด้วยนะครับผม ยามเช้าเลยนะครับผม ก็จะมี ทะเลหมอกครับผมแต่ว่าไม่ ยังไม่เต็มเลยนะครับปีนี้นะครับ
มาหน้านี่ไหมมา นะ นะ ก็เช้านี้อากาศค่อนข้างที่จะสดชื่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนาวมากนะครับผม ก็จะมีน้ำค้างเต็มไปหมดเลยนะครับบริเวณสวนนี้นะครับผม ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม ทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ส่งเข้ามานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจให้ผมหรือว่าจะเป็นกำลังใจให้น้องไมโลด้วยนะครับผม ก็ทุกคลิปก็ผมก็พยายามจะทำให้อ่าออกมาดีที่สุดนะครับเพื่อนทุกคนก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์นะครับผม แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม เพื่อที่เราจะได้อ่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับผม ก็กำลังใจของทุกคนก็มีค่าสำหรับผมเลยนะครับผม เพื่อที่จะหามุมมองหรือว่าแนวคิดใหม่ๆที่จะทำวิดีโอครับผม ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะผม ก็ยังไงก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับก็ตรงนี้ที่จริงพระอาทิตย์ก็จะขึ้นนะครับผม แต่ว่ามันจะมีเมฆก้อนใหญ่ทำบังอยู่ครับผม แต่ก็ทะเลหมอกก็จะอยู่ไกลๆโน่นนะทุกคน